สวัสดีครับผมหมีเกมเมอร์ วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องเกมไม่ได้มาพูดเรื่องดราม่าแต่มาพูดเรื่องตัวเอง คือผมทำช่องนี้เนี่ยมาในระยะเวลา 10 ปี ใน 10 ปีนี้เนี่ยทำอะไรไม่รู้มาเยอะแยะทั้ง gameplay ดราม่าแต่ปีนี้เกือบจะเป็นปีสุดท้ายที่ผมได้ทำ YouTube หรือว่าเกือบจะเป็นปีสุดท้ายที่ผมได้อยู่บนโลกใบนี้ ผมก็เลยคิดว่าไหนๆพูดเรื่องเกมมาเยอะแล้ว คลิปนี้พูดเรื่องตัวเองบ้างดีกว่า ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ผมทำเล่นๆตั้งแต่สมัยเรียนคลิปแรกที่เห็นในช่องเนี่ยเป็นคลิปที่ทำตอนช่วงปี 2 หรือปี 3 ตอนเรียนมหาลัย พอเรียนจบเนี่ยก็ไปทำงาน แล้วใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ทำคลิปเอา ตอนนั้นเนี่ยทำด้วยใจรักล้วนๆครับทำเป็นปีเลยนะครับ หลายปีเลยทำจนเปลี่ยนที่ทำงานไปหนึ่งที่ ความคาดหวังก็คืออยากรวยเพราะทำ YouTube อยากทำ YouTube ให้มันได้เงินแต่ว่าพอไปเล่าให้ใครฟังมีแต่คนบอกว่าอย่าเลย มึงอย่าออกเลยออกมามึงตายแน่
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ออกแล้วจะเอาอะไรแดก แต่สุดท้ายก็ออกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกเพราะว่าจะมาทำ YouTube นะ ออกเพราะอยากจะเรียนต่อ Marketing ไงอยากเรียนโท Marketing จริงๆ คือรู้สึกเบื่อ programming ครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเบื่อไหมนะทำงาน programming เนี่ยแต่ผมเบื่อไหมผมกะว่าจะออกมาอยู่บ้านสักปีแล้วค่อยสมัครเรียนระหว่างนั้นเนี่ยก็เป็นฟรีแลนซ์ครับทำงานไปด้วยแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วย แต่เวลามันเยอะขึ้นไง เพราะว่าไม่ได้ทำงานประจำแล้ว งานฟรีแลนซ์ก็ไม่ได้มีเยอะครับ แค่แบบว่าพอมีบ้างอาจจะเพราะว่าไม่ได้หาจริงจังด้วยแหละกะว่าจะนอนพักเล่นเกมอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยทำคลิป gameplay ลงรัวๆครับ น่าจะมีคนเคยดูบ้างนะKingdom Hearts Tale of เกมที่เป็นเกมเนื้อเรื่องอะแต่ว่าคลิปที่ทำให้เปลี่ยนแนวการทำช่องเลยนะครับ คือคลิปเนื้อเรื่อง GTA 5 แล้วก็ 10 วิดีโอเกมหักมุม ต้องขอบคุณคนดูทุกคนแล้วก็อัลกอริทึมของ YouTube ที่พาไอ้2คลิปนี้เนี่ยขึ้นไปหน้าแรกของ YouTube คนดูรัวๆเลยครับ ผมว่าคนน่าจะรู้จักผมตอนช่วงนี้เยอะหลังจากนั้นก็ทำคลิปสรุปเนื้อเรื่อง แล้วก็ข่าววงการเกม คือผมอะตามข่าววงการเกมอยู่แล้วครับ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วทำเรื่องเกมไปเลยแล้วกันทำคลิปเล่าเรื่องเกมเรื่องอะไรที่เรารู้อยู่แล้ว เราจะเก็บไว้ทำไมวะใช่ไหมเหมือนแบบไหนๆก็เนิร์ดอยู่แล้วก็มาเนิร์ดลง YouTube ไปด้วยเลยแล้วกัน อยู่บ้านก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครพอทำคลิปแบบนั้นเนี่ยยอดวิวมันก็ค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ช่องมันเริ่มโตเพราะว่าเราเปลี่ยนคอนเทนต์ใช่ไหมแต่ช่วงที่ทำให้ช่องโตแบบก้าวกระโดด คือ sub ขึ้นวันละหมื่น 20,000 30,000เลย ผมจำได้เลยช่วงนั้นเนี่ยพี่ชายผมแต่งงานพอดี ผมไปงานแต่งงานพี่ชายอ่ะผมนั่งคิดอยู่ในรถเลยว่าจะกลับไปทำงานดีเปล่าวะจะไปเรียนหรือทำ YouTube ต่อผมคิดวนอยู่แค่เนี้ยแต่ว่าพอไปถึงงานแต่งงานน่ะเปิด YouTube ดูแล้วร้องเชี่ยทำไมคนดูเยอะจังวะมันพังเปล่า รู้สึกเหมือนตัวเองประสบความสำเร็จไปรดน้ำสังข์เขาอะบอกเขายินดีด้วยครับก็คือจริงๆใจแม่งไม่อยู่แล้วใจคือกูยินดีกับตัวเองนี่แหละก็เลยเปลี่ยนแนวแบบเปลี่ยนยาวๆเลยแล้วช่วงที่ทำให้ช่องมันโตไวคือการทำคลิป EA ครับตอนนั้นเนี่ย EA ชื่อเสียงติดลบมากเหมือน Ubisoft ตอนนี้เลยตอนนั้น EA มีกระแสเรื่อง EA ซื้อสตูดิโอเกมมาซื้อได้แป๊บเดียวก็ปิดทำสตูดิโอที่มันดังๆเนี่ยเจ๊งไปหลายอันไม่รู้ว่าเจ๊งเพราะว่าเข้าไปแทรกแซงหรือว่าเจ๊งเองแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ปิดสตูดิโอเกมที่ซื้อมารัวๆยังไม่รวมว่ามีการเอาเปรียบผู้เล่นผ่าน microtransaction หรือราคาเกมที่ไม่เป็นธรรมคุณภาพเกมที่ไม่โอเคก็เลยมีกระแสลบเยอะมากแล้วช่วงนั้นเนี่ยผมทำคลิป EA เยอะมากเพราะว่าข่าวมันลงเยอะมากมีอะไรให้เล่ารัวๆมีคนมาแซวในคอมเมนต์ว่าเนี่ยช่องนี้แม่งด่า EA จนดังตอนนั้นรู้สึกโกรธนะครับว่าเฮ้ยเราก็ทำคอนเทนต์อย่างอื่นนี่หว่าทำไมต้องมาพูดงี้มันทำให้ผมรู้สึกครับว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยที่เราด่าแต่ค่ายเกมค่ายเกมนี้เนี่ยเป็นค่ายเกมที่ยักษ์ใหญ่ครั้งหนึ่งเคยมาลงทุนที่ไทยพยายามจะทำเกมภาษาไทยให้ทุกคนเล่นผมก็เลยเชื่องั้นด่าแม่งทุกค่ายเลยแล้วกันจะได้แฟร์ทำคลิปด่า Ubisoft ด่า EA ด่าโคนามิด่าอะไรไม่รู้ด่าเยอะแยะแต่นั่นแหละครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของช่องหมีเกมเมอร์เล่าซะยาวเลยยังไม่ได้เข้าเรื่องสักทีเราทำคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผมทำคลิปไปรวมๆแล้ว10ปีต้องบอกก่อนว่าจริงๆทำ YouTube เนี่ยมันไม่ได้รวยนะครับมันได้เงินแหละแต่ว่ามันไม่ได้รวยขนาดนั้นน่ะคือถ้าเกิดคุณไม่ใช่ตัวท็อปของวงการน่ะโอกาสที่คุณจะรวยเนี่ยน้อยมากประมาณ 3-4 ปีแรกที่ผมทำจริงจังเนี่ยได้เงินน้อยกว่าเงินเดือนงานประจำอีกแต่โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยครับเขินแต่ว่าทำเพราะใจรักครับนี่ไงล่ะหล่อไหม
พี่รอไหมน้อง พี่รอไหมน้อง
เอาเป็นว่าทำมา10 ปีครับและปีนี้แหละครับคือของจริงคุณเคยรู้สึกว่า HP จะหมดหลอดไหมแบบเล่นเกมแล้วรู้สึกเลือดจะหมดหลอดอะแบบใกล้ตายละจอแดง HP เหลือ1อะไรเงี้ยช่วงเดือนกันยาผมรู้สึกแบบนั้นครับคือช่วงเดือนกันยาเนี่ยผมไปมาหลายที่ครับหลายที่จริงๆมีทั้งไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอต่างอะไรไม่รู้เยอะแยะครับขึ้นเครื่องบินหลายรอบมากแล้วพอกลับมาเนี่ยผมรู้สึกเริ่มป่วยรู้สึกเริ่มแบบทำไมมันเหนื่อยง่ายจังวะเหนื่อยง่ายแล้วก็มีไข้ขึ้นขึ้นลงลงตลอดวันน่าจะไปติดอะไรมาระหว่างเดินทางแล้วมันก็เป็นอาการแบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะแล้วก็ไม่ไปหาหมอด้วยรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเราอาจจะแค่เป็นหวัดธรรมดาเดี๋ยวก็หายก็กินพารากินทิฟฟี่กินยาแก้ไข้แล้วก็นอนทำคลิปก็ทำได้แบบสั้นๆทำคลิปได้5นาทีคือผมพูดไป1นาทีผมไอแบบไอ รัวๆพูดอีก1นาทีไอรัวๆต้องพักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถึงอัดเสียงต่อ5นาทีนี่คือแบบแทบตายอ่ะเหนื่อยชิบหายแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายคือแบบยังไม่ไปหาหมออีกแต่ว่าผ่านไป1อาทิตย์เนี่ยคิดแบบนี้ไม่ค่อยออกแล้วเพราะมันไม่หายสักทีวะถ้ามันเหนื่อยมากๆครับมันแค่เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินกลับมานั่งหน้าคอมเนี่ยหอบเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยชิบหายเลยวะผมจำได้เลยครับว่าวันนั้นเนี่ยทำคลิปเรื่องดราม่าโวกของ Godot ไอโปรแกรมสร้างเกม ทำเสร็จแล้วผมแบบเชี่ยไม่ไหวละ ไปหาหมอครับแต่ไม่อยากไปโรงพยาบาลไงไปหาหมอคลินิกตรวจแป๊บหนึ่งแล้วหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรครับดูคอแดงๆนะแล้วตอนไปหาหมอไข้แม่งลงพอดีครับมันไม่มีไข้หมอตรวจแล้วก็ดูคอดูอะไรแล้วก็บอกงั้นคุณเอายาไปกินแล้วกันเดี๋ยวก็หายกลับบ้านมานอนไป1คืนไข้ขึ้นวันถัดไปก็เลยไปโรงพยาบาลเลยตอนนั้นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่รู้ครับโรงพยาบาล รัฐบาลมันปิดปกติเนี่ยผมรักษาแต่โรงพยาบาลรัฐบาลนะคือตอนทำงานน่ะใช้สิทธิประกันสังคมใช่ไหมตอนทำ YouTube ก็ใช้สิทธิ์30 บาทเอาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นวันเสาร์ไงเพราะมันเป็นวันเสาร์แล้วจะไปโรงพยาบาลรัฐบาลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีก็เลยไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ครับเพราะรู้สึกว่าเริ่มแย่แล้วถ้าเกิดไม่ไปหาหมอไม่ได้คุยกับหมอวันนี้เนี่ยคือมันทนไม่ไหวแล้วแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นหนักพอไปหาหมอเสร็จหมอให้ตรวจเลือดเช็คปอดเช็คคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ็กซเรย์ทำทุกอย่างครับแล้วก็ วัดความดันเนี่ยหมอบอกว่าความดันคุณเนี่ย200อีกนิดเดียวเส้นเลือดในสมองแตกแล้ว <laughs> ผมแบบเชื่ออะไรวะ เขาก็เลยให้นอนพักที่โรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็รอผลตรวจคือผมเป็นหอบผมนึกว่าที่ผมเหนื่อยเพราะว่าผมเป็นหอบเขาก็เลยเอายาพ่นหอบมาพ่นให้ที่ใส่จมูกแล้วก็พ่นให้มันหายหอบมันดีขึ้นนะครับมันเป็นยาขยายหลอดลมขยายปอดพอพ่นเสร็จ ความดันลดลงนิดนึงรู้สึกหายเหนื่อยแล้วหมอก็มาตรวจหมอบอกเอ้ยดีขึ้นนี่เดี๋ยวรอผลตรวจก่อนว่าเป็นยังไงบ้างรอผลเลือดรอผลเอ็กซเรย์ผลอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมก็โอเครออยากกลับบ้านแล้วถ้าเกิดงั้นคงไม่เป็นไรจริงๆแหละ นั่งรอไปสักพักครับหมอกลับมาคุยด้วยบอกว่าเฮ้ยคุณต้อง admit นะเดี๋ยวนี้ด้วยแล้วมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังอ่ะจะ admit มันแพงมากแล้วผมก็เฮ้ยมันถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาลเลยเหรอผมบอกหมอว่าเอ้ยไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยมันต้องนอนโรงพยาบาลเลยเหรอครับอะไรเงี้ยหมอบอกว่าเอ้ยคุณจะไม่นอนที่นี่ก็ได้แต่ยังไงคุณก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลถ้าคุณจะไม่นอนที่นี่เดี๋ยวจะรีบเขียนประวัติคุณไปที่อื่นแล้วยื่นให้เขายังไงคุณก็ต้อง admit ยังไงมึงก็ต้องนอนน่ะเขาบอกเงี้ย ไอ้ยังไงมึงก็ต้องนอนเนี่ยไม่มีแต่เขาบอกว่ายังไงคุณก็ต้องหาหมอวันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลต้องเข้าโรงพยาบาลวันนี้ที่อื่นก็ได้เพราะว่าปอดคุณติดเชื้อแบบว่ารุนแรงมากถ้าไม่ได้ยานี่ก็คือ Avenger Endgame ใจหายเลยครับใจหายของจริงแล้วคือตอนนั้นพูดอะไรไม่ออกแล้วแบบอะไรอะไรวะกูจะตายแล้วเหรอ <laughs> ประมาณเนี้ยแบบเฮ้ยเหนื่อยมันเหนื่อยมากครับมันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยคิดอะไรไม่ออกแล้วสิ่งที่ทำให้คิดไม่ออกก็คือค่ารักษา <laughs> ตอนนั้นเนี่ยค่าห้องของที่เนี่ยประมาณ 5,000 6,000 ผมรู้สึกว่า ก็พอนอนได้มั้งคิดว่า ไม่กี่วันก็น่าจะโอเค แต่ไม่ใช่ครับนั่นแค่ค่าที่นอนมีค่ายาอีกแล้วผมอะเป็นหนักมากต้องให้ยาฆ่าเชื้อแบบเช้าเย็นตอนเช้าเนี่ยยาฆ่าเชื้อต้องให้ทางเส้นเลือดชั่วโมงนึงแล้วก็ตอนเย็นให้ทางเส้นเลือดชั่วโมงนึงทุกวันเลยนะเขาบอกว่ายาฆ่าเชื้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงพอให้แล้วเนี่ยมันจะแสบเส้นเลือดไปทั้งตัวเลยผมก็แบบ ก็กูมีทางเลือกไหมล่ะใช่ไหม <laughs> ก็ต้องให้แหละ
ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
แล้วยาค่าเชื้อประมาณวันละ 15,000 ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวก็ออกไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว ดูท่าทางว่าจะยาวแล้วตอนนั้นแอดมิดไปแล้วครับก็เหี้ยเสียเงินหลายแสนแน่ๆดูสภาพแล้ว แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากครับคืออยู่โรงพยาบาลผมนอนไม่หลับเลยผมรู้สึกว่าเหมือนจะตายตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะว่าความวิตกกังวลด้วยนะครับต้องบอกว่ากังวลจนทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่ากลัวตายนะครับแบบกังวลแบบกังวลมากๆแล้วก็กังวลว่าจะไม่มีเงินจ่ายคือ ใครไม่ได้ทำประกันแนะนำว่าทำประกันเถอะครับทำประกันแล้วคุณจะชีวิตดีขึ้นเยอะแต่เอาเป็นว่าผมอะนอนอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็นอนไม่หลับเลยอยู่ที่โรงพยาบาลนอนได้วันละชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงโดยเฉพาะวันแรกๆครับคือกิจวัตรประจำวันมันจะเป็นอย่างนี้ครับตอนเช้าเนี่ยพยาบาลจะมาปลุกตอน6โมงให้กินยา 6-7 โมงให้กินยาสัก8โมงเนี่ย8โมงกว่าๆก็จะมาให้ยาทางเส้นเลือดให้ถึง10โมง แล้วก็ได้พักชั่วโมงนึง แล้วก็กินข้าวตอนบ่ายดูโหนกระแสดูจบก็ดู Heartrocker เล่น Silent Hill <laughs> ตอนนั้นอยากเล่น Silent Hill มากครับแล้วก็ให้ดูคนอื่นเล่นนะอาจจะไม่ได้เล่นเองละดูคนอื่นเล่นคือพออยู่โรงพยาบาลแล้วจิตใจมันหดหู่ไปหมดเลยครับแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ตายแล้ว <laughs> แล้วก็ ดู Heartrocker แล้วกันนะครับมี Heartrocker เป็นเพื่อนตอนบ่ายครับแล้วก็พอตอนเย็นเนี่ยหมอก็จะมาหามาคุยมาอัปเดตว่าอาการเราเป็นยังไงบ้างมีหมอหลายคนเลยนะที่มาหาผมเพราะว่าผมอาการหนักมาก มีหมอที่รับเข้าเป็นเคสเขาแล้วก็มีหมอเฉพาะทางที่เป็นหมอปอดมาคุยแบบเช้าเย็นเนี่ยมีหมอ2คนตอนเย็นก็ให้ยาฆ่าเชื้อถึง3 ทุ่มครับแล้วก็กินยานอนวนอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบอาทิตย์พอวันที่3วันที่4เนี่ยผมรู้สึกเริ่มดีขึ้นแล้วแบบเริ่มดีขึ้นจริงๆมันไม่เหนื่อยแล้วลุกไปไหนก็ไม่เหนื่อยแบบมันเหนื่อยอยู่นิดๆอะแต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยมากอะแล้วก็อยากกลับบ้านครับหมอทุกวันว่าเฮ้ยกลับได้ยังครับไม่ได้สนใจหรอกว่าจะหายหรือไม่หายเพราะว่ามันดีขึ้นแล้วแต่มันเสียดายเงินนอนไปวันละ 20,000 เนี่ยนอนไปเถอะทุกวันแม่งห่อเหี่ยวมากไม่ได้เพราะป่วยนะครับเพราะเงินที่ต้องออกนอกบัญชีไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไข้ยังขึ้นอยู่นะครับไข้ขึ้นทุกวันเลยมันไม่เหนื่อยแต่ว่ามันยังมีอาการอยู่อะแล้วเขาก็ไม่อยากให้ผมกลับบ้านผมก็เลยนอนไปครับนอนดู Heartrocker นอนดูช่องเกมไป ปกติไม่ดูเลยนะ Heartrocker เพราะว่าประสบการณ์การเล่นน่ะอยากเล่นเองส่วนใหญ่ทุกเกมอ่ะคืออยากเล่นเองแต่รู้สึกว่า เฮ้ยเราจะได้เล่นเหรอวะ <laughs> ตอนนั้นจิตมันตกมากรู้สึกว่าเราจะได้เล่นเหรอวะเราจะต้องแบบว่าไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยดูก็ได้นะครับ <laughs> คิดมากมากอ่ะแบบจิตใจฟุ้งซ่านจริงมันอาจจะยังไม่ถึงตายหรอกแต่ว่าจิตใจมันฟุ้งซ่านแล้วอ่ะมันก็ดูก็ได้จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ ผ่านไป1อาทิตย์ครับอาทิตย์กว่าๆก็ได้ออกจากโรงพยาบาลโชคดีที่ผมสต็อกคลิปค้างไว้1คลิปก็เลยมีคลิปลง แล้วตอนออกเนี่ยมันไม่ได้หายเลยนะครับออกมาเนี่ยยังมีอาการเหนื่อยแล้วก็ไอแต่ว่าที่ช็อกสุดๆหลังจากออกโรงพยาบาลคือบิลครับบิลค่ารักษาโดนไปครับรวมๆแล้วนะทั้งหมดเลยนะทั้งค่ายาค่าห้องค่ารักษาค่าอะไรไม่รู้เยอะแยะครับประมาณ 200,000 แบบตัวเบาเลยครับรู้สึกจนรู้สึกแบบเฮ้ยที่หลังๆผมรับงานรัวๆคุณเห็นไหมครับว่ามีคลิปโฆษณาเยอะขนาดไหนอ่ะเพราะว่าอย่างนี้แหละครับเอาเป็นว่าอาการค่อยๆดีขึ้นครับตอนนี้ยังไม่หายสนิทเลยนะแต่ก็ดีขึ้นเยอะละแต่หลังเรื่องร้ายเนี่ยมักจะมีเรื่องดีๆเมื่อพายุฝนผ่านไปเนี่ยท้องฟ้าสวยงามเสมอ หลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้แต่เรื่องของผมมันยังไม่จบแค่นี้เว้ยถ้าเกิดมันจบแค่นี้ไม่ต้องทำคลิปก็ได้นี่ไอ้เหี้ยมันจะซวยอะไรขนาดนั้นเรื่องของเรื่องก็คือผมคิดว่าผมใกล้จะตายแล้วหมายถึงตอนอยู่โรงพยาบาลนะพอออกมาก็เลยคิดว่างั้นไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่เคารพหน่อยแล้วกันไปเยี่ยมคุณป้านะครับคุณป้าผมอายุ80กว่าแล้วแล้วผมกำลังคิดว่าเชื่อผมเกือบไปก่อนคุณป้าแล้วก็เลยไปเยี่ยมคุณป้าหน่อยแล้วเรื่องมันก็เกิดที่บ้านคุณป้านี่แหละครับนั่งคุยกัน happy ดีครับแล้วก็ตอนที่กำลังจะกลับเนี่ยผมไม่รู้นึกซนอะไรเดินไปในโซนที่มันไม่ค่อยมีคนเดินอ่ะแล้วคุณเคยเห็นคลิปนี้ป่ะตาลือตกบ้านอ่ะ
กล้องอ่ะเวลามึงหันตรงไฟฉายกูด้วย นั่นอุ้ยตะลือ
ผมตกแบบนั้นเลยคือบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้เก่าๆครับและมันมีใต้ถุนเนี่ยมันเป็นชั้นที่สูงประมาณ100 เมตรอะครึ่งตัวคนน่ะแล้วคิดดูผมแบบยังเหนื่อยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเดินเดินแล้วก็พุ่มตกลงไป เฮ้ย เบลอละไม่ใช่100 เมตรครับเมตรเดียวคือมันเบลอไปนิดนึงแต่ว่าผมเพลง โตพูดไม่ถูกเลยเว้ยตก100 เมตรไม่น่ากลับมาเล่าได้ใช่ไหมตกเมตรเดียวผมตกลงไปเมตรนึงแบบโอ้โห ขาเจ็บดีนะขาไม่หักแล้วก็รู้สึกแบบช้ำไปทั้งตัวเลยครับแบบตกลงไปแล้วเรื่องซวยก็คือวันนั้นน่ะกลับบ้านมาตกเก้าอี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> จริงๆก็หมดแล้วครับมันเป็นแบบว่า after shock นะเจ็บเล็กๆน้อยๆ ก็เลยคิดว่าเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังว่าเราผ่านเรื่องเกือบตายมาแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเกือบตายแล้วก็เงินหมดบัญชีด้วยนะครับก็เลยกลับมารับงานรัวๆเล่าไปเรื่อยเปื่อยครับเล่าไปเลอะเทอะแต่ว่าถือว่าเล่าให้ฟังกันจริงๆปีนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าเล่าอีกเรื่องนึงก็คือผมหงุดหงิดมากมีคอมเมนต์หนึ่งแม่งมาพิมพ์อะไรไม่รู้ครับหาว่าผมเนี่ยไปโฆษณาเว็บพนันถ้าเกิดใครตามช่องมาจะรู้ว่าผมเนี่ยไม่ชอบเว็บพนันขนาดไหนอันนี้เป็นเรื่องฮาละอันนี้ฮาละคือมันมานั่งด่าว่าเชี่ยเนี่ยกูรู้นะว่ามึงเนี่ยรับงานเว็บพนันอย่างมึงเนี่ยเลิกซะนะผมก็แบบเชี่ยกูไม่เคยรับผมก็พิมพ์ด่ากับมันแล้วก็หัวร้อนสุดๆครับตอนนั้นก็เลยไปแจ้งความจริงๆนะเอาข้อมูลที่หาได้ไปแจ้งความแล้วก็ได้คุยกับร้อยเวรก็ พี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ทำงานอะไรทำไมมาแจ้งคุยกันทั่วไปซักประวัติให้ปากคำแต่ที่เด็ดสุดๆคือคุณตำรวจบอกว่าผมฟังคลิปพี่แล้วเนี่ยไม่เหมือนจริงๆว่ะ เหมือนพวกที่มันพูดโฆษณาเว็บพนันก่อนดูหนังโป๊ผมฟังประจำเสียงเหมือนพี่เป๊ะเลยผมแบบเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยตอนนั้นหัวร้อนอยู่อะหายหัวร้อนเลย <laughs> ขำแทนแบบเชี่ยหรือว่ามันเหมือนจริงๆวะไอ้นั่นมันเลยเข้าใจผิดกลับมาก็แจ้งความครับจริงๆเนี่ยผมพยายามจะหาทนายแล้วติดต่อทนายไว้แล้วก็เลยแบบ ให้ตำรวจตามเรื่องแล้วกันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ช่างแม่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันตามง่ายมากเลยนะแต่ว่าคุณต้องไปแจ้งความใช่ไหมพอมีเอกสารแล้วว่า YouTube เขาจะให้ข้อมูลกับคุณครับถ้าเกิดไปขอจะไม่ให้แต่ว่าถ้าเกิดมีเอกสารเนี่ยยังไงทาง YouTube ก็ให้นะอันนี้ที่ผมคุยกับ support มานะเขาว่าอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ตามอะไรครับเพราะว่าถือว่าขำๆไปไม่รู้จะไปหาเรื่องกับมันทำไมนะครับพวกเกรียนบนอินเทอร์เน็ตแต่ก็ประมาณนี้ครับเอามาเล่าให้ฟังกับเรื่องทั้งหมดที่เกือบตายมาในปีนี้รู้สึกแบบว่าตอนนี้เอามาเล่าให้ฟังครับเป็นคลิปส่งท้ายปีอัปเดตชีวิตให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างส่วนปีหน้าเนี่ยก็จะตั้งใจทำคลิปเหมือนเดิมครับจะทำคลิปที่มันมีคุณภาพกว่าเดิมแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานครับใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งมาติดตามยังไงก็ขอบคุณจริงๆครับที่มีเงินให้ผมไปเข้าโรงพยาบาล <laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนครับถ้าเกิดชอบฝากกด subscribe ด้วยขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ด้วยวันนี้ไปแล้ว Happy New Year สวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ